สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กหม้อหุงข้าวกันค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีไข่ไก่เนยละลาย นมสด น้ำตาล แป้งเค้ก เกลือ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อนนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของไข่แดงเนี่ยเราจะเอาเนยละลายเนี่ยลงไปผสมด้วยเลย แล้วก็นมสดค่ะ จากนั้นนะคะก็เอากลิ่นวานิลาใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยแป้งเค้กที่ผสมเกลือลงไปแล้วนะคะ ก็คืออันนี้นกร่อนแป้งไปด้วยเนาะ เค้กจะได้เบาๆฟูๆหน่อยนะคะ พอเราผสมส่วนไข่แดงเสร็จแล้วเราก็มาตีไข่ขาวต่อค่ะ ไข่ขาวเนี่ยนะคะ เวลาตีก็คือจะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ทีละนิดทีละนิดเนาะ พอเราใส่น้ำตาลหมดแล้วเนี่ยก็ตีต่อไปอีกประมาณ 5-10 นาทีนะคะ นี่หน้าตาของเขาเวลาตีไปสักพักหนึ่งก็จะออกมาประมาณนี้ ไม่ต้องให้ยอดแข็งเกินไปนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วแหละ จากนั้นนะคะก็จะเอาส่วนผสมเนี่ยมาผสมกัน ก็คือนกจะค่อยๆ คือใช้แค่ส่วนเดียวอะเอาไปผสมกับส่วนไข่แดงก่อน เพราะว่าเนื้อมันจะได้ไม่หนืดเกินไปเนาะ เอาละค่ะ ทีนี้รอบ2เนี่ยนกทีเดียวเลยนะคะ การผสมเนี่ยเราจะใช้วิธีการตะล่อมเขาเบาๆนะคะ ไม่ให้อากาศมันหายไปเนาะ หน้าตาของเขานะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลย วันนี้นะคะเราจะมาใช้หม้อหุงข้าวนะคะ หุงเค้กกันนะคะ จะเป็นยี่ห้อเสี่ยวหมี เสี่ยวหมี เสี่ยวหมี ไม่รู้อ่านยังไงไม่แน่ใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งโปรแกรมการหุงข้าวจากมือถือได้ แต่วันนี้เรากดจากเครื่องเลยแล้วกันเนาะ ก็ใช้เป็นหุงข้าวธรรมดา ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จแล้ว ก็หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ ขาวๆ แต่พอคว่ำมาก็เป็นแบบนี้ <laughs> นะคะ คิดซะว่าเหมือนชีสเค้กหน้าไหม้เนาะ ก็นะคะ เนื้อเค้กออกมา ก็คล้ายๆกับฟองน้ำเลย มีความเบานะจ๊ะ นุ่มๆ อย่างนี้เด้อนะคะ ก็ยังไงก็ไปลองทำกันดูเนาะ สูตรที่ได้ก็มาจากสูตรของแอปพลิเคชันเขานั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนจากน้ำมันเนี่ยเป็นเนยละลาย โอเค แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ